นี่นะคะ การปัด ดอกทุเรียนของเรา นี่ค่ะ ค่อยๆลูบนะคะ เราไม่ได้ปัดแรงนะ ค่ะ ประณีตนะคะ การปัดนี่ต้องประณีต สุดๆนะคะ มือเบาๆ ค่ะ นี่นะคะ ปัดไปด้วยยิ้มไปด้วยยิ้มหวานไปด้วยนะคะ ทุเรียนจะได้ลูกโตๆสวยๆ <laughs> ดูนะคะ เป็นช่อ นี่เราปัดข้างบนแล้ว ได้ฟิลมากเลยค่ะ รับรองทุเรียนปีนี้สวยเวอร์เลยค่ะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าการปัดดอกทุเรียนนะคะ